ต่อจากตอนที่แล้ว RCBO จะทำหน้าที่ตัดได้ทุกอย่าง หนึ่ง ตัดกระแสไฟรั่วไฟดูด สอง ตัดกระแสเกิน สาม ตัดกระแสลัดวงจร ตัวที่จะทำการทดสอบนี้จะตัดกระแสรั่วหรือตัดกระแสไฟดูดที่ สามสิบ มิลลิแอมป์ ความเร็วในการตัดน้อยกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที ตัดกระแสเกินที่นิสัย สี่ สิบ แอมป์ หมายความว่าถ้าใช้ไฟมากกว่า สิบ แอมป์ ก็จะตัดยิ่งใช้ไฟเกินเท่าไหร่ ก็ยิ่งตัดเร็วมากขึ้นเท่านั้น ส่วนกระแสช็อตนั้น นิสัย C จะอยู่ที่ ห้า เท่า ก็คือมากกว่า ห้าสิบ แอมป์ ขึ้นไป ก็จะตัดในลักษณะกระแสช็อต จะทำการทดสอบไฟรั่วไฟดูดก่อน กระแสรั่วที่ สิบหก มิลลิแอมป์ไม่ตัด ยี่สิบ มิลลิแอมป์ไม่ตัด ตัดแล้ว วัดได้ประมาณ ยี่สิบสาม มิลลิแอมป์ตัด การวัดด้วยมิเตอร์จะเป็นการวัดแบบ root mean square หรือกระแสเฉลี่ย ส่วนที่ระบุในตัวมันก็จะเป็นค่า peak เอา ยี่สิบสาม คูณด้วย หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ก็จะได้ค่า peak ตัวนี้จะเป็นโซลินอยด์ตัวเล็กสำหรับตัดกระแสรั่วหรือตัดกระแสไฟดูดคน จะใช้ขดลวดวงแหวน หรือขดลวดกระแส หรือ current transformer สายลายสีแดงสายสีฟ้านิวทรัล ถ้าสายสองเส้นนี้มีกระแสที่ต่างกัน สามสิบ มิลลิแอมป์ตามที่ระบุไว้ บอร์ดนี้ก็จะสั่งไฟออกมาที่โซลินอยด์ทำให้โซลินอยด์ดึงแท่งโลหะเข้าไปทำให้แผ่นพลาสติกนี้ถูกดึงขึ้นไป ทำให้เบรกเกอร์ทริปลงมาตัดกระแสไฟ กดปุ่มรีเซ็ตจึงจะผลักขึ้นได้ ต่อไปทดสอบกระแสเกิน การตัดกระแสเกินก็จะมีแผ่นโลหะสองชนิด หรือแผ่นไบเมทัล มีรูปร่างลักษณะแบนๆ ตัวนี้จะเป็นชนิด C ขนาด สิบ แอมป์ เมื่อเราใช้ไฟมากกว่า สิบ แอมป์ขึ้นไป แผ่นโลหะสองชนิด หรือแผ่นไบเมทัลนี้ก็จะงอตัวขึ้น แตะไปที่แผ่นกลไกทำให้เบรกเกอร์ทริป ผมใช้โหลดเป็นเตาไฟฟ้าอินฟราเรดสองลูก สังเกตที่แผ่นโลหะสองชนิดหรือแผ่นไบเมทัล ผมจะเปิดโหลดขึ้นมา กระแสที่ใช้ก็คือ สิบสอง แอมป์ ตอนนี้เป็น สิบห้า แอมป์แล้ว กระแสตอนนี้อยู่ที่ สิบสี่ แอมป์ ไฟตกจาก สองร้อยสามสิบ โวลต์ เหลือ สองร้อยสิบ โวลต์ กระแสอยู่ที่ สิบสามจุดสี่ แอมป์ สังเกตว่า แผ่นโลหะสองชนิดหรือแผ่นไบเมทัล เริ่มเฉียงขึ้นไปด้านบนแล้วครับ ใกล้จะเตะแล้ว กระแสอยู่ที่ สิบสามจุดสาม แอมป์เหมือนเดิม ตอนนี้แผ่นไบเมทัลโค้งขึ้นด้านบนเกือบแตะแผ่นพลาสติกแล้ว เริ่มต้นเวลาที่ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที ใช้เวลาไปแล้ว สี่สิบห้า นาที อุณหภูมิรอบๆตัว ตัวกันดูด RCBO Max ที่ สามสิบเจ็ดจุดสอง องศาเซลเซียส โวลต์ที่ใช้ทดสอบจาก สองร้อยสามสิบสอง โวลต์ ตกเหลือ สองร้อยห้า โวลต์ กระแส สิบสี่จุดศูนย์เก้า แอมป์ อุณหภูมิที่แผ่นโลหะสองชนิดหรือแผ่นไบเมทัล ความร้อนแม็กอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดแปด องศาเซลเซียส เริ่มทดสอบตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที ตอนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบห้านาที เท่ากับใช้เวลาไปแล้ว สองชั่วโมงยี่สิบนาที ยังไม่ตัดเลย โวลต์ที่ สองร้อยแปด โวลต์ กระแสที่ สิบสี่จุดหนึ่ง แอมป์ มันแตกกลไกตั้งนานแล้วทำไมไม่ดีด ทำไมถึงไม่ทริป ผมจะยกขึ้น ร้อนจีเลยตัว RCBO จับยกตั้งขึ้นมันก็ไม่ตัด มันก็ไม่ทริป ตัวมันร้อนจีเลย ตัว RCBO ความร้อนแม็กซ์สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า องศาเซลเซียส มันก็ยังไม่ตัดเลยครับ อุณหภูมิสายไฟที่ใช้ทดสอบแม็กอยู่ที่ หกสิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียส หยุดการทดสอบกระแสเกิน นี่ก็คือกราฟการตัดของเบรกเกอร์ Magnetic Trip ก็คือการตัดกระแสช็อต กราฟนี้เป็นแบบนิสัย B ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการตัดแบบอุณหภูมิ Thermal Trip ตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนเท่าของกระแสที่ระบุไว้ ส่วนเส้นแนวตั้งก็จะเป็นวินาที ในคลิปผมใช้กระแสที่ สิบสามจุดสาม แอมป์ ส่วน สิบสี่ แอมป์ผมได้มาเร่งตอนท้าย เห็นว่ามันไม่ตัดผมเลยเพิ่มหลอดไฟ สองร้อย วัตต์อีกหนึ่งหลอด แต่ผมใช้ สิบสามจุดสาม แอมป์เป็นหลัก ผมจะวัดจาก สิบสามจุดสาม แอมป์ดูว่ามันจะตัดที่เวลาเท่าไหร่ ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ ก็คือไม่ตัดครับ ก็หมายความว่า สิบสามจุดสาม แอมป์ก็จะอยู่เส้นนี้ประมาณนี้ ก็จะตัดอย่างเร็วสุดก็คือ สี่ร้อย วินาที และอย่างช้าสุดก็คือเลย หนึ่งหมื่น วินาทีไปแล้วก็ไม่ตัด หนึ่งหมื่น วินาทีก็เท่ากับเกือบ สาม ชั่วโมง แต่ถ้าใช้กระแส สอง เท่าก็คือ ยี่สิบ แอมป์ จะตัดอย่างเร็วที่ สิบ วินาที และอย่างช้าสุดก็คือ สี่สิบ วินาที ส่วนกระแสที่ผมทดสอบก็คือ ตัดเร็วสุดที่ สี่ร้อย วิ และอย่างช้าสุดก็คือไม่ตัดเลย เพราะมันไม่ได้บรรจบกับเส้น ดังนั้นเพื่อความแน่ชัดผมจะต้องเพิ่มอุปกรณ์ไฟฟ้าให้ได้ ยี่สิบ แอมป์เพื่อจะได้ทดสอบ จะได้รู้ว่ามันตัดได้หรือไม่ ซึ่งจะได้ทำในคลิปต่อๆไปครับ ทีนี้ผมจะทดสอบกระแสช็อต แท่งโลหะของโซลินอยด์จะกระทุ้งลงมา เมื่อกระแสช็อตนั้นเกิน ห้า เท่า ก็คือมากกว่า ห้าสิบ แอมป์ ตัวนี้ สิบ แอมป์ นิสัย สี่ การช็อตจะมากกว่า ห้า เท่า โซลินอยด์ก็จะทำงาน แท่งโลหะของโซลินอยด์ก็จะกระทุ้งลงมา แท่งโลหะก็จะกระทุ้งลงมา จากนั้นก็ทำให้เบรกเกอร์ทริปลงมาจากนั้นผมจะทำการช็อตลองดู จากการทดสอบสังเกตได้ว่าแท่งเหล็กในโซลินอยด์นอกจากจะกระทุ้งแผ่นพลาสติกด้านล่างแล้ว ยังดึงก้านสะพานไฟด้านบนลงมาด้วย ทำให้การตัดนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากขึ้น แต่ตรงนี้ไม่เด้งขึ้น แต่เบรกเกอร์ขึ้นผมจะลองช็อตใหม่ ตอนนี้ผมเปลี่ยนตัวใหม่เข้ามาแล้ว เอาตัวใหม่มาอีกตัวหนึ่ง ลองช็อตดูว่ามันจะเป็นยังไง ปรากฏว่าตรงนี้ไม่เด้งเหมือนกัน มันไม่เด้งเหมือนกันครับเนี่ย ส่วนการทดสอบไฟเกินจะได้ทำต่อในคลิปต่อไป ส่วนคลิปใหม่ผมจะวางไว้ท้ายวิดีโอนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ